วันนี้นะคะก็เป็นงานฉลองครบรอบ 10 ปีนะคะของไส้กรอกบุชเชอร์เรามีการจัดงานนะคะ BUCHER GLAM-BAR นะคะเป็นบาร์หมุนเรียกว่าครั้งแรกในประเทศไทยเลยนะคะ ที่เราจัดขึ้นที่ไอคอนสยามก็จะมองเห็นวิวแม่น้ำเราก็จะมีมุมถ่ายรูปสวยๆ เยอะแยะมากมายเลยนะคะสำหรับสินค้าใหม่ที่อยากจะเชิญชวนให้มาลองกันนะคะ ก็คือไส้กรอกคุโรบุตะนะคะ charcoal grill นะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ เป็นชีสนะคะผสมทรัฟเฟิลนะคะชีสเข้มข้นแล้วก็มีกลิ่นทรัฟเฟิลด้วยค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณผู้บริโภคทุกท่านนะคะที่ให้การต้อนรับไส้กรอกบุชเชอร์เป็นอย่างดีนะคะ
รู้สึกเหมือนอยู่เมืองนอกเลยครับริมแม่น้ำมีดนตรีคลอประกอบด้วยอย่างเงี้ยครับค่อนข้างเหมาะเลย ผมเป็นแฟนคลับ Butcher อยู่แล้วเนาะจริงๆแล้วก็เพิ่งได้ลองรสชาติใหม่ไปครับ ก็ชอบตัวรสไส้กรอกชีสทรัฟเฟิลนะครับอร่อยจริงอร่อยจริงอันนี้ยืนยันครับ
ก็รู้สึกว่างาน grand แล้วก็งานใหญ่โตมากๆนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็คือหนูชอบ vibe มาก แล้วก็ชอบสีสันในงานนะคะ สนุกมากๆเลยค่ะ
หนูชอบความแบบว่าสีทองมากๆเลยนะคะ ดูแบบว่า luxury มากแล้วแถมมีวิวสวยๆของแม่น้ำด้วยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ
ส่วนตัวหนูจะชอบเป็นรส truffle cheese รู้สึกว่าตัว texture ของไส้กรอกมันแบบอร่อยมากๆ เพราะมีความกรุบกรอบ
ผมชอบเป็นชีสทรัฟเฟิลเหมือนกันครับก็ ชอบชีสอยู่แล้วครับแล้วมันมีกลิ่นทรัฟเฟิลด้วย
ส่วนของหนูก็ชอบแบบโคโรบุตะอะไรอย่างเงี้ยเป็น feel แบบ
ลมควัน
ใช่ลมควันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนกันเนอะมันกรอบนอกนุ่มในทุกอันเลยค่ะ
ก็ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับ BUCHER นะคะ ที่ครบรอบ 10 ปีแล้วก็อยู่คู่กับพวกเรามานานมากๆค่ะ แล้วก็ปอนก็ชอบแบบไส้กรอกของ BUCHER มากๆ งานวันนี้ก็คือสนุกมากๆเลยค่ะ รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็พอได้ขึ้นไปอยู่บนบาร์หมุนก็คือแบบบรรยากาศดีมากๆ แล้วเมื่อกี้ยังมีพลุด้วยอะค่ะ